พร้อมยัง เออกันดีกว่า ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็ได้กล่องมาเปิดกันอีกแล้ว อ่า กล่องไม่รู้ว่ากล่องอะไร ยาวเฟ้ยเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่ากล่องในนี้จะเป็นกล่องอะไร อ่ะ โห ยาวนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า ไป
Paijo mumet ndase. Minggat dadi T K W. Paijo loro ati. Jarene ora kuat.
โอเคครับ เราก็ได้กล่องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็เปิดกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับผม สวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าว่าข้างในเป็นอะไร ทุกคนคงจะรู้แล้วเนาะว่า เออ มันเป็นอะไรนะครับ มา เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย อ๋อ เขาก็จะมีที่ล็อกด้วยนะทุกคน มีที่ล็อกด้วย ไม่ให้กล่องมันเปิดปิดนะ พร้อมยัง เปิดกันดีกว่า เดี๋ยวนะ คืออะไรทุกคน ยังไม่เห็น เป็นกล่องชั้น อืม อ๋อ อันนี้คงจะเป็นน้ำยาดูแลรักษา นะครับผม โอ้โห นั่นก็คือดาบนั่นเองนะครับผม เป็นไงครับทุกคน ลายคลื่นภูเขานะครับ สวยงามกันเลยทีเดียว ปลายตัดก็จะเป็นแบบนี้ เห็นหรือเปล่า เรียกนะครับผม ตรง ตรงมากเลย สวยงามครับผม สวยงาม สวยงาม สวยงามมาก สวยงามนะครับผมโอ้โห สุดจัด ก็วันนี้ก็มารีวิวนะครับผมดาบซามูไร เปิดกันดูอีกที เป็นไง บอกว่าหนัก หนักเอาเรื่อง อ่า จะดู สันท้ายเป็นสันท้ายสีดำ เปลือกไม้นะครับผม ด้ามจับนะครับผมด้ามจับจะเป็น กุ้ง หรือเปล่า ครับด้ามจับก็จะเป็นกุ้ง นะ ส่วนสันท้ายก็จะเป็นลูกป่า ลูกป่า ตรงนี้ก็ไม่กล้าถอดเนาะตรงนี้เราก็ไม่กล้าถอดกลัวมันเปื้อน ตรงนี้ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับผม เป็นทองเหลือง ยาวอยู่นะทุกคน นะอันนี้ผมตั้งที่พื้นละยังยาวอยู่ เปิดคมร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เปิดคมร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยงามมากเลย โอเคเราก็เอามารีวิวเท่านี้ดีกว่านะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
Paijo mumet ndase minggat dadi T K W. Paijo lara ati jarene ora kuat.